ID ดองเพชรแนะนำ Zombie Rush นะครับ มีหลากหลายเกมนะครับ ทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise Bleach Brave Soul Dragon Ball Legend นะครับ Black Clover Solo Leveling นะครับ Dragon Ball Dokkan 7บาปนะครับ หลากหลายมากมายนะ Zombie Rush นะครับ ซึ่งคุณสามารถนะครับพิมพ์ภาษาไทยหาใน Google ก็ขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับ Zombie Rush ไทยๆก็ขึ้นเหมือนกันครับ อันแรกนะกดเข้าไปครับ เป็นของ Zombie Rush นะครับ ID ดองเพชร Zombie Rush ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mr.K ก็วันนี้ครับ Treasure Map นะครับขออภัยนะครับลงช้าไป 2 วันนะครับ เนื่องจากช่องโดนแบนไป 7 วันนะครับ วันนี้ก็เพิ่งได้ปลดแบนนะครับ โอเค มาลุยกันเลยนะครับ ก็อาจจะลงช้าไปสักหน่อยนะ ก็ Treasure Map รอบนี้ครับเป็น Treasure Map ของโมเน่นะครับ ก็รอบนี้ ไปลุยกันเลยแล้วกัน เพราะผมคิดว่าทุกคนก็เล่นกันอยู่แล้วเนาะไปลุยครับ ซึ่งรอบนี้คิดว่าค่อนข้างจะง่ายกว่าเดือนก่อนๆนะครับ น่าจะเนื่องจากตัวละครของ 6 ดาวใหม่อย่างไอ้เจ้า จ่าทาชิกิเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มันไม่ค่อยจะมีดีบง debuff ล้างอะไรเยอะแยะเนาะก็เลยทำให้รอบนี้ดูง่ายขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ ตัวละครมันน้อยด้วยที่มันอวยนะเพราะงั้นก็เลยค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วก็จ่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมคิดว่านะ มันไง1 2 3 4 5โอเคครบ <laughs> จ่าเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะใช้งานง่ายเพราะ skill ของซูเปอร์ต่างๆนานาของจ่าเนี่ยมันไม่ต้องมีเงื่อนไขไงแค่กด skill ไม่ตายซูเปอร์ก็ใช้งานได้นะครับเพราะงั้นก็เลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายด่านของ Treasure Map ตัวนี้ก็เลยง่ายตามกันไปนะครับโอเคมา บอสลับนะครับ บอสลับตัวแรกนะครับก็จะเป็นบอสลับของโมเน่นะครับ ไปดูกันเลยครับบอสลับ ซึ่งทีมผมนะครับก็ใช้ทีมนะครับใช้เป็น support ใช้เป็นตัวละครเพื่อนนะครับของจ่านะครับ กัปตันผมนะครับก็จะเป็นซันจินะครับโอโซบะนะครับ6ดาวบวกนะครับตัวฟรีที่แจกมาของรอบก่อนนะ แล้วก็เป็น นามิจังนะครับคู่กับ คาริน่านะครับซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะโคตรอวยเลยนะก็เนื่องจากนะครับ ด่านเนี้ยตอนเจอบอสใหญ่เนี่ยมันเจอกับพวกลดโจมตีกรอบผ่าครึ่งกรอบสีฟ้าซึ่งนามิคาริน่าร่างของคาริน่าเนี่ยมันล้างได้ทุกอย่างนะครับแต่มันจะติดอยู่ที่ว่า เกราะสีฟ้า1 turn เพราะงั้นคุณก็ต้องหาตัวละครที่สามารถล้างเกราะฟ้า1 turn หรือ support เอามาช่วยนะ ซึ่งผมใช้เป็นนะครับโซคิงตัวนี้ support ล้างของเกราะสีฟ้าออกได้นะครับหรือถ้าหากไม่มีโซคิงก็จะมีตัวหนึ่ง เป็นน้องต่ายนะครับน้องต่ายต้องเป็นกาชาของ support นะถ้าหากใครมีก็สามารถใช้แทนได้ซึ่งตัวนี้ใช้งาน จะยากหน่อยเพราะต้องกด Perfect ที่นามิคาริน่านะครับถึงจะมีการล้างของเกราะสีฟ้าออกมาได้นะ แล้วก็มีเป็นโคบี้นะครับโคบี้ของตัวคอ6 ดาวของ Treasure Map นะครับ
みんな乗ってるんです。太 平じゃない人たちも。
แล้วก็เป็นตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับก็หาอื่นๆใส่มาแทนได้อันนี้คือผมใส่เพื่อทำการ buff เสริมทีมเฉยๆนะไอ้เจ้าคลาสสิกมอเล่เนี่ยเสริมทีมนะไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็เป็นพีเคนะครับ6ดาวบวกนะครับซึ่งตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวละครฟรีก็ได้เพราะมันเคยแจกฟรีมาก่อนนะครับใช้เพื่อนเป็นจ่านะ มาลุยกันเลยครับจริงๆ
俺のことは気にせず
ไม่ใช่จ่าใช่ไหมเขาขึ้นเป็นนาวาโทนาวาเอกแล้วใช่ไหมแต่พอดีติดเขาว่าจ่าทาชิงิมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะเพราะฉะนั้นก็ขอเรียกว่าจ่าต่อไปแล้วกันนะ
先に行け。
<laughs> มันติดอ่ะมันเรียกง่ายกว่านาวาโทนาวาเอกอะไรเงี้ยโอ้โหมันยาวเรียกจ่าดีกว่าเนาะ กลุ่ม2นะครับก็เจอกับโมเน่นะครับ ทำการนะครับ โซ่นะครับแถวซ้ายปีไม่ได้แถวขวานะแล้วก็ buff ทำให้แก้สีทั้งหมดเนี่ยเป็นแก้ของแพ้ทางสีนะครับก็ใช้เป็นไอ้เจ้าโคบี้ครับทำการล้างของปิดไม้ตายแล้วก็โซ่ออกไปนะครับ แล้วก็ใช้เป็นจ่าก็กดไม้ตายก่อนเลยครับจ่ากดไม้ตาย1ทีนะครับและจ่าก็กด super type เลยนะครับก็จริงๆก็กดไปเถอะ แล้วก็กดไม้ตายซ้ำนะครับ พอกด skill super type ปุ๊บมันทำการล้างของ buff ดีๆออกทั้งหมดนะครับก็ให้กด skill ไม้ตายซ้ำนะแล้วก็เปลี่ยนตัวของนามิคาริน่านะครับ แล้วก็กดไม้ตาย แล้วก็โจมตีได้เลยครับก็ใช้เป็นโคบี้ปิดฉากนะ
邪魔だな。
よそ見しないで。
行くわよ。覚悟しろ。
やるしかない。
แล้วพอนะครับพอเจอบอสปุ๊บนะครับจ่าจะมี skill ไม้ตายออกมาทำงานเองนะเนื่องจากนะครับมีการ buff ของเอฟเฟกต์แก้วขึ้นมานะครับถ้าหากมีการ buff ของเอฟเฟกต์แก้วหรือ heal เลือดตอนจบ turn ขึ้นมาเมื่อ turn ต่อไป skill นั้นจะทำงานเองอย่างนี้ครับ เจอปิดไม้ตายเจอลดโจมตีนะครับเจอเกาะผ่าครึ่งนะครับเจอเกาะสีฟ้าเห็นไหม ทำงานเองครับมันเป็น skill กับตันของจ่านะก็เพราะงั้นจ่าสามารถล้างของปิดไม้ตายได้2กลุ่มนะครับกลุ่มที่2ก็ได้กลุ่มบอสก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะออกมา2กลุ่มเลยนะของจ่านะครับ ตรงนี้ให้กดเปลี่ยนตัวนะครับเป็นร่างของคาริน่านะครับและกดไม้ตายครับทำการล้างของทุกอย่างครับเกราะผ่าครึ่งเกราะสีฟ้าลดโจมตีนะครับแล้วก็ buff ไปเลยครับ จริงๆพี่เคนี่ก็ไม่จำเป็นนะคุณใช้เป็นซันจิเนี่ย buff โจมตีก็ได้เหมือนกันนะ เพราะงั้นสรุปก็คือว่าพี่เคกับคาราสึเนี่ยไม่จำเป็นกับทีมนี้นะ หาตัวคนอื่นๆเอามาล้าง buff แทนพี่เคเอามาล้าง buff แทนของคาราสึได้เหมือนกันนะครับตำแหน่งของพี่เคคาราสึคือตำแหน่งแบบว่าฟรีๆนะเอาอะไรใส่มาก็ใส่มาเลยนะครับใส่ได้หมดนะ โอเคแล้วก็โจมตีได้เลยครับซึ่งเปิดด้วยซันจินะครับเพราะซันจินั้น damage เบาทีมนี้มันมีการ buff ของสายกระดาษจดไงส่วนซันจิมันไม่ใช่ damage เบาสุดครับเปิดซันจิครับ ประมาณนี้ครับบอสลับนะครับ รองบอสตัวแรกนะครับเจ้านักฆ่าเยตินะครับตัวละครสำคัญของทีมนะครับก็มีแค่ตัวเดียวครับคือจะเป็นเจ้าเอสแบร์นะครับเอสแบร์5ดาวบวกครับสำคัญตัวเดียวนะซึ่งนี่เป็นตัวละครฟรีของเดือนก่อนนะครับส่วนนอกนั้นอะไรใส่ก็ใส่มาเถอะสำคัญแค่เอสแบร์นะครับ มาลุยกันเลยครับก็บอสจะมีการเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วระเบิดมีเกราะบาเรียแก้วของซุปเปอร์ระเบิดด้วย ซึ่งกัปตันของเอสแบร์สามารถทำให้แก้วระเบิดนั้นเป็นแก้วตรงสีได้นะครับเพราะงั้นก็ นั่นแหละก็แค่เอสแบร์ตัวเดียวก็จบนะ <laughs> ก็อื่นๆก็หาตัวละครอื่นๆมาทำการ buff อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอาร์เทเชอร์แมปเวลน้อยๆอยู่ก็ S Bear ตัวเดียวก็อยู่แล้วนะครับหรือถ้าคุณไม่มี S Bear ก็หาเพื่อนเป็น S Bear ก็ได้นะครับก็แค่ทำการกดไม้ตายของ S Bear 1ทีครับ จบครับ <laughs> จบเลยแล้วกดโจมตีไปเลยครับแล้วก็บูมจบครับบอสรองครับ บอสรองตัวที่2นะครับหนวดชานะครับก็ตัวสำคัญนั้นก็มีแค่เป็นซันจิโอโซบะ6ดาวบวกนะครับ
なんだこのスーツ。
จริงๆ6ดาวธรรมดาก็ได้นะ6ดาวบวกก็จะคูณแต้ม6ดาวธรรมดารู้สึกจะไม่คูณแต้มนะ
俺が消えた？
ส่วนคุมะ จริงๆคุมะมันก็ไม่จำเป็นนะ <laughs> จริงๆคือเราสามารถ ฆ่าบอสได้โดยการกดแค่ซันจิตัวเดียวนะครับก็ด่าเป็นบอสเวลต่ำๆนะด่าบอสเวลสูงขึ้นมาก็หาอื่นๆเอามาแทนไอ้เจ้าคุมะก็ได้ในการล้างของ คุมะล้างอะไรวะ คุณไงคุมะใส่มาล้างอะไรเอ่ยอ๋อคุมะใส่มาล้าง buff บาดเจ็บนะครับจริงๆก็ไม่จำเป็นแหละมั้งก็หาตัวอื่นๆเอามาล้าง buff เผาไหม้ก็ได้ถ้าคุณมีเป็นซันจิ6ดาวธรรมดานะ6ดาวบวกของซันจิสามารถล้าง buff เผาไหม้ได้6ดาวธรรมดาล้างเผาไม้ <laughs> ล้างเผาไหม้เผาไม้ล้างเผาไหม้ไม่ได้นะครับ มาลุยกันเลยครับ ซึ่งเราต้องกดลากลงของซันจิตอนกลุ่มที่2นะครับ เนื่องจากบอสนะครับ จะมีการติดโซ่ ติดใบติดปิดไม่ตายใส่กับตันของเรานะครับ ถ้าหากซันจิกดลากลงปุ๊บซันจิจะเข้าสู่โหมด stealth นะครับ หรือโหมดล่องหนนะครับ จะสามารถกันพวก debuff ได้ทั้งหมดของซันจิเองนะ กดลากลงนะครับ เพราะงั้นผมถึงบอกว่าใส่เป็นซันจิ6ดาวธรรมดาก็ได้ เพราะ6ดาวธรรมดาก็มีล่องหนเหมือนกันนะ ไม่ต้องไปซีเรียสถ้าคุณไม่มี6ดาวบวกนะครับ6ดาวธรรมดาใช้งานได้อยู่แต่แค่ว่าล้างเผาไหม้ไม่ได้ บอสนะครับ หนวดชานะครับจำชื่อจริงไม่ได้เหมือนกัน ก็เจอกับ buff เผาไหม้ buff บาดเจ็บนะครับ ก็ให้กด skill ไม่ตายไป1ทีก็ทำการเปลี่ยนแก้ว buff ไปนะครับ แล้วก็ กระบูมโจมตีไปเลยครับ ก็ถ้าหากคุณกลัว buff บาดเจ็บก็กดเป็นคุมะก็ได้จริงๆก็ไม่จำเป็นหรอก เพราะ buff บาดเจ็บมันโดน 10,000 เนาะเลือดเรามีตั้ง 80,000 เนี่ยก็ไม่ตายหรอก ประมาณนี้ครับบอสรองหนวดชา บอสรองของลอนะครับ ก็กัปตันนั้นจริงๆก็กัปตันสำคัญป่าวะ <laughs> เจอปิดไม่ตาย โอเค เจอใบกัปตันนะครับสำคัญและเพราะบาร์กี้นะครับผมใช้เป็นบาร์กี้ของ Treasure Map 6ดาวนะครับสามารถการปิดไม้ตายทั้งหมดได้10 turn เนาะถ้าหากไม่มีก็หาตัวละครเอามาล้างปิดไม้ตายเสริมเอานะครับส่วนลูกเรือนะครับก็จะมีเป็นโมเน่นะครับยังไม่ได้อัปเกรดนะครับแต่ใช้งานได้กับเวล17 เองนะเอามาล้างของใบกัปตันนะครับก็สำคัญแค่ตัวล้างของปิดไม้ตาย แล้วก็ถ้ามีกัปตันบาร์กี้ก็ใช้กัปตันบาร์กี้ไปเลยก็จะคุ้มมากๆนะครับลูกน้องก็จะเป็นเจ้าโมเน่สำคัญตัวเดียวนะครับตัวฟรีนะจากอีเวนต์ของ Pirate King นะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็บาร์กี้นะครับสามารถเปลี่ยนแก้วได้การ ปิดไม้ตายได้ เพราะงั้นก็เลยครบถ้วนมากๆครับกับด่านนะแล้วก็ถ้าใช้เป็นบาร์กี้เนี่ยใส่ตัวละครที่เป็นเงื่อนไขของ super class ของบาร์กี้มาด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นหนวดดำนะครับหนวดดำของ Treasure Map ใส่มาก็สามารถ เป็นเงื่อนไขของเจ้าบาร์กี้ได้พอดีนะครับ คือบาร์กี้ตัวนี้ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีมั้งเพราะเนื่องจากมันเป็นตัวละครของกาชาเวกพัง แล้วก็หลายคนก็เปิดกาชาเวกพังน่าจะได้มา ซึ่งผมได้มาตั้ง3ตัวในเวท <laughs> ได้มาเยอะเกินนะครับจะปิดไม่ตายครับเจอ ปิดแก้ไปไม่หมดนะครับเจอใบกัปตันนะครับก็ใช้เป็นโมเน่ทำการล้างของใบกัปตันออกไปนะครับ แล้วก็บาร์กี้กดลากลงก่อนนะครับ super class นะครับเปลี่ยนแก้วเป็นสีแดงนะครับแล้วกด skill ไม่ตายครับก็จะมีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดเปลี่ยนแก้วตามของบาร์กี้เองนะครับก็เป็นสีแดงนะแล้วก็โจมตีได้เลยครับอื่นๆก็หามา buff เพิ่มเติม ก็ได้นะประมาณนี้ครับรองบอสของหล่อ รองบอสสุดท้ายนะครับซีซ่านะครับก็เป็นทีมที่ตัวฟรีเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เป็นกัปตันของลูฟี่นะครับตัวฟรีจาก quest มือใหม่นะครับ5ดาวบวกครับโซคิงนะครับที่ใส่มาทำไมก็ไม่รู้ครับให้มันเต็มทีมเฉยๆนะครับ <laughs> โซโลนะครับจาก quest มือใหม่ครับ5ดาวครับซันจิครับจาก quest มือใหม่ครับ5ดาวครับซันจินั้นต้องอัพ ปลด limit กุญแจแล้วก็ต้องอัพ RB หลักอันนี้ให้เต็มด้วยนะ ส่วน support ซันจินะครับจำเป็นสำคัญมากๆคือจะเป็นพุดดิ้งจังตัวนี้นะครับ5ดาวของกาชาทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวละครของทำการล้างของเกราะรุ้ง6 turn นะครับใช้เป็นจินเบนะครับ6ดาวของ Treasure Map นะไปลุยกันเลยครับ เมื่อลุยกันเลยครับก็ ซันจิกับพุดดิ้งจังสำคัญตรงที่ว่า บอสจะมีการติดมึนกับเราแถวบนนะครับซึ่งมึนนั้น จะสามารถถูกล้างออกไปได้ด้วยการลดเลือดของทีมตัวเองนะครับซึ่งพุดดิ้งจังนั้นก็จะมีการทำ damage ใส่ทีมตัวเองนะครับ มึนหัวก็จะหายไปนะเพราะงั้น combo ของซันจิฟรีพุดดิ้งจัง5ดาวเนี่ยใส่มาเถอะมันช่วยได้ง่ายมาก ก็เพื่อความไวก็กดไม้ตายไปเลยครับของลูฟี่ buff ไปครับแล้วกดโซโลครับ กระบูมไปเลยครับ แล้วก็บอสนะครับก็จะมีการติดมึนหัวนะครับแถวบนนะครับแต่ พุดดิ้งจังออกมาทำงานครับของ support นะครับ เปลี่ยนแก้วเป็นมึนมนแถวบนนะครับติดมึนหัวนะครับแล้วก็ support ทำงาน ตุกหายไปครับแล้วก็ซันจินั้นมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือว่าซันจิสามารถล้างของเกราะ barrier ได้2ครั้ง รวมกัน2 turn พอดีเดครับ เพราะงั้นเห็นไหมครับ support พุดดิ้งซันจินั้นเหมาะกับด่านนี้มากๆครับ แล้วก็ กดเปลี่ยนแก้วหน่อยก็ได้กด skill super ไทครับกดเปลี่ยนแก้วแล้วก็ตีไปเลยครับ ประมาณนี้ครับรองบอสของซีซ่านะครับ แล้วก็ บอสใหญ่นะครับโวโก้นะครับกัปตันนะครับก็คือจะเป็นน้องตายคู่วันด้านะครับใช้เพื่อนนะครับเป็นไอ้เจ้าจ่าเหมือนเดิมนะครับจ่าทาชิกิเหมือนเดิมนะ ลูกเรือนะครับมีฮอกซึ่งนี่หาจากกาชาทั่วไปแหละมั้งเพราะมัน ผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ตัวเนี้ยเหมาะเจาะกับด่านนี้มากๆนะครับเนื่องจากด่านเนี้ยกลุ่ม2เจอใบกัปตัน6 turn เจอการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายลูกเรือ2 turn ซึ่งมีฮอกทำได้ทั้งหมดเลยคือลูกเรือการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายตัวเองได้2 turn ไม้ตายสามารถล้างใบกัปตันได้6 turn อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ครับนี่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเหมาะเจาะกับด่านนี้ตรงกลุ่มที่2มากๆครับ แล้วก็เป็นโคบี้นะครับโคบี้6ดาวนะครับของ Treasure Map ครับ เป็นพี่เคนะครับ6ดาวบวกนะครับของ Treasure Map นะครับที่เคยแจกฟรีมาก่อนนะ ส่วนไอ้เจ้าซันจินามินี่ไม่จำเป็นนะครับหาตัวอื่นๆเนี่ยเอามาเปลี่ยนแก้วแทนคู่นี้ได้เหมือนกันนะครับเปลี่ยนแก้วนะเอามาแทนกันได้ครับเพื่อนคือจ่านะครับไปลุยกันเลยครับ มาลุยกันเลยครับคือด่านนี้หลายคนอาจจะคิดว่ามันยากจริงๆคือไม่ยากถ้าคุณคิด น้อยๆ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่าจ่านั้นสามารถใช้ skill ไม้ตายได้เองถ้าหากมีการ buff ของเอฟเฟกต์แก้วขึ้นมา turn ต่อไปจะมีการใช้ไม้ตายได้เองซึ่งการใช้ไม้ตายของจ่าแบบใช้เองนั้น buff เงียบเนี่ยไม่ส่งผลนะอันนี้คือใช้งานได้เลยนะครับ กลุ่ม2นะครับนี่ครับเจอใบกัปตันถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายแถวบน5ลูกเรือ2เพราะงั้น skill ไม้ตายของจ่านั้นก็จะอยู่ที่5 turn จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วตรงนี้เพราะงั้นเราจะต้องทำให้จ่านั้นใช้ skill ไม้ตายได้เองตอนเจอบอสด้วยการหาตัวละครที่สามารถ buff เอฟเฟกต์แก้วได้เอามา buff ไปเลยพอเจอบอสปุ๊บไม้ตายก็สามารถทำงานได้เองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ใช้เป็นอาร์มี่ฮอกก่อนนะครับทำการล้างของ ใบกัปตันนะครับแล้วกดเปลี่ยนตัวนะครับตั้งแต่วันด้าครับแล้วกดไม้ตายไปเลยครับ นี่ครับคู่นี้ครับจะมีการ buff ของเอฟเฟกต์แก้วขึ้นมาครับซึ่งนี่แหละ จะทำให้จ่านะครับมีการใช้ไม้ตายแบบใช้เองนะตอนเจอบอสนะครับ เป็น combo ที่พอใช้งานได้ปุ๊บโอดาดูง่ายขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับแล้วก็พอตายไปก็จะมีการติด buff อะไรใช่ไหมอ๋อไม่มี buff ตอนเจอบอสกับ buff เงียบครับ เพราะพอเจอบอสนะครับ buff เงียบ buff เงียบนั้นจะทำให้กัปตันของเราและเพื่อนเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม้ตายไม่ได้ซูเปอร์ไม่ได้เปลี่ยนตัวไม่ได้ใช้งานได้แค่ตีธรรมดา นี่ครับเจอ buff เงียบ แต่เห็นไหมครับเจอ buff เงียบแต่ buff เงียบนั้นไม่ส่งผลต่อการที่ว่าไม้ตายทำงานเองครับอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างดูแจ่มมากเลยนะเจอ buff เงียบแต่ไม่ตายก็ยังทำงานเองอยู่นะแต่แค่ว่ากด skill อะไรไม่ได้เลยซุปเปอร์ไทก็ไม่ได้เลยครับส่วน ไอ้เจ้าช็อตใช้เป็น พีเคครับล้างช็อตออกไปครับ ก็ จบ <laughs> จบแล้วแค่นี้เลยส่วนตัวละครของโคบี้นั้นใส่มาก็ดีไม่ใส่มาก็หาอะไรก็ได้เอามาใส่แทนที่ผมเลือกใช้โคบี้ก็เพราะนี่ครับ มันมี damage ครับตู้มไปกิ๊กกี้ด้านหลังก็ตายทั้งหมดเลยเนาะส่วนไอ้เจ้าคู่นี้ซันจินามินั้นใส่มาเพื่อทำการ เปลี่ยนแก้วนะครับก็หาอื่นๆมาเปลี่ยนแก้วก็ได้แล้วมีการ buff เพิ่มค่าเฉดเพิ่มเติมขึ้นมาครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับเห็นไหมดูง่ายไปเลยครับไอ้ buff เงียบช่างนะครับเทปฉบับเดือนนี้ก็ประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์ตามใจผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ